ระยะ สิบสอง กิโลเนี่ยก็เป็นทางขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาลงควนนะครับ
นะคะเราก็บอกว่าเสียงตอบรับที่เราจะได้ยินได้ฟังเสมอก็คือว่า ท่านท่องเที่ยวปีนี้เรายังมีวิ่งตะรุเตาหรือไม่
อาตุปีครับ นะครับ
เยี่ยมมากครับแจ็คสเปโร่ ได้คู่เลยครับแจ็คสเปโร่
โอเคครับ นี่ นะครับก็เดี๋ยวนะครับรู้จักกับผู้
ใจ นะ ดีใจนะ
อ้าวมาครับ
ขอเชิญมินิมาราธอนค่ะ check mark ด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ขออให้ check mark มินิมาราธอนด้วยค่ะ
หาเสียหมด สี่โลนี่สี่โลก็ลงหาคุณแก
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ประเดินสิบห้าหมายเลขสิบสามและผู้หญิงเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว
สิบห้าชายสิบห้าชาย
สิบห้าหญิงเข้าแล้วนะครับสิบห้าหญิงคนแรกนะครับเข้ามาแล้ว
ประกาศนะคะ
สองที่สองที่สามเข้าไปแล้วนะครับ
ที่เข้าเส้นชัยแล้วขอให้มารายงานตัวเพื่อรับถ้วยรางวัลด้วยค่ะ
สุดยอดทุกท่านได้โชคดีทุกท่านได้มีโอกาสเกาะตะรุเตา ที่นี่นั้นเกาะตะรุเตาจะ
สานฝันให้เยาวชนจังหวัดสตูลค่ะ พิธีมอบถ้วยรางวัลให้กับนักกีฬาในประเภทชนะที่ห้าคุณจิรพันธ์สมขันเงิน